ฮะ เกลืออีกแล้ว เฮ้ย อะไรกันเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับคริสนะคะ แล้วก็พวกเรา KrazyPaw เฮ้วันนี้ทำเสียงอินเตอร์นิดนึงนะคะ วันนี้คริสก็จะมาพูดถึงสาเหตุว่าทำไมคนถึงหันมาเล่น Genshin Impact กันเยอะแยะไปหมดนะไปจะเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวไปดูกัน Genshin Impact นะคะเป็นเกมที่พัฒนาโดยค่ายเกมดังจากประเทศจีนนะคะชื่อคาวามิโฮโยซึ่งค่ายนี้นะคะเคยได้โชว์ผลงานอวดฝีไม้ลายมือมาแล้วกับเกม Honkai Impact นะคะในเครื่องมือถือ โดยเกมนี้นะคะเป็นที่ฮือฮามากๆเลย เพราะว่าเป็นเกมที่เปิดให้เล่นฟรี ทั้งใน PC Android iOS นะคะ และที่สำคัญเลยรวมไปถึงเครื่องคอนโซลอย่าง PlayStation โฟร์ อีกต่างหากอ่ะส่วนเหตุผลนะคะว่าทำไมเนี่ยคนถึงได้ชอบหรือหันมาเล่น Genshin Impact นั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ เหตุผลแรกนะคะที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยหันมาเล่น Genshin Impact นะคะหรือเข้ามาลองสัมผัสเกมนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าตัวเกมนะคะปล่อยให้เล่นฟรีทั้งในแพลตฟอร์ม Android PC และ PlayStation โฟร์ นะคะ ซึ่งแน่นอน สายฟรีของเราไม่พลาดแน่นะคะ และนั่นก็ไม่แปลกนะคะที่ยอดดาวน์โหลดเนี่ยจะพุ่งกระจายตั้งแต่ช่วงแรกที่เกมเปิดตัวมา และที่สำคัญมันก็ทำให้รายได้ของเกมนี้นั้นพุ่งทะยานไปนะคะถึง หนึ่งร้อย เหรียญ และอาจจะพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญในเวลาอีกไม่นานนี้
Forty thousand naira. I'm rich.
เหตุผลที่สองที่ทำให้คนหันมาเล่น Genshin Impact นั้น ก็เพราะการออกแบบตัวละครนั่นเอง ตัวละครทั้งชายและหญิงนั้นออกแบบมาได้อย่าง
La da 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 da.
น่ารักนะ ผู้ชายก็ดูดีดีไปหมดเลย และนั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครหลายๆคนนะคะพยายามเล่น แล้วก็แย่งชิง ไม่ใช่แย่งชิงสิใช้คำว่าทำทุกวิถีทางนะเพื่อที่ได้ตัวละครนั้นๆมา อ่า แต่ว่าในวิธีการได้ตัวละครนั้นนะนอกจากจะต้องเปย์แล้วเรายังสามารถได้มันมาได้นะคะ โดยการเล่นทำ quest ทำ quest คำขอ ทำ quest ประจำวัน รวมถึง achievement ต่างๆ ก็จะปลดตัวตรึง นั่นก็คือ Primo Gem นะคะ Primo Gem เนี่ยใช้สำหรับการซื้อไอเทมนะสำหรับการสุ่มกาชา ไม่ว่าจะเป็น Intervene Fate นะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถสุ่มตัวละครพิเศษนะคะในอีเวนต์ต่างๆ และ Aquan Fate ที่ทำให้เราสามารถสุ่มตัวละครได้แบบทั่วไปรวมถึงไอเทมอีกด้วยนะคะเฮ้ก็ไม่แปลกเลยนะคะที่ทำไมคนถึงได้ติดเกมนี้กันงอมแงม สายฟรีก็มีสิทธิ์นะเออ เหตุผลที่สามที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ก็คงจะเป็นเรื่องของการออกแบบสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ต่างๆภายในเกมนะคะ ซึ่งมีการใช้กราฟิกแบบกึ่งๆอนิเมะนะคะ ไม่ทำแบบสมจริง แต่ก็ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ และเราก็ได้รู้สึกว่าเหมือนได้ออกผจญภัยไปในโลกดินแดนที่เราไม่รู้จักจริงๆ มีระบบแสงและเงา มีการเดินทางที่เพลิดเพลิน มีระบบ quest ในดินแดนต่างๆ รวมถึงการเปิด map เหมือนกับเกม Open World ทั่วไป แต่นั่นก็ทำให้เราได้เดินผจญภัยแบบทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนกันเลยล่ะค่ะ เหตุผลที่สี่นะคะที่ทำให้คนหันมาเล่น Genshin Impact นะคะก็คือระบบ Co-op เล่นกับเพื่อน เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ทั้งบน PC Android และ PlayStation โฟร์ ไม่จำกัดเลยนะคะ โดยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ในการลง dungeon และการเดินสำรวจทำ quest ต่างๆภายใน map นะคะ หรือเราอาจจะเข้าไปแจมคนที่เราไม่รู้จักก็ได้ และร่วมทำ quest ด้วยกันและเก็บเลเวลนักผจญภัยทำให้เรามีสิทธิ์ได้ไอเทมใหม่ๆนะคะแหมเห็นไหม มันดีเหลือเกิน เหตุผลที่ห้านะ เหตุผลสุดท้ายที่คริสคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้คนเนี่ยขยันติดเกมนี้อย่างงอมแงมนะคะ นั่นก็คือการที่เราสามารถนำ ไอ ดี Account ของเราเนี่ยไปเล่นได้ในหลายๆแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PC Android Android ไป PC แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น่าเสียดายที่ตัว PlayStation โฟร์ เนี่ย เรายังไม่สามารถนำ ไอ ดี ของเราเนี่ยไปเล่นกับแพลตฟอร์มอื่นได้ ก็ไม่รู้นะคะว่าทางค่าย Game จะมีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะว่าอย่าง Game Call of Duty นะเราก็สามารถนะคะใช้ Activision Account ในการเล่นทั้งใน Play สี่ หรือใน Mobile หรือใน PC ก็ตามนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ ห้า เหตุผลที่คริสยกขึ้นมา มีใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือมีข้อคิดเห็นอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถบอกคริสได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ และก่อนจะจากกันไปนะคะขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามพวกเรา KrazyPaw นะคะทั้ง สาม ช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok นะคะ โดย TikTok เนี่ยเราจะมีไฮไลท์อัปเดตให้ทุกคนได้ดูทุกวันนะคะ และมีการ Live Stream นะคะ วันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ และวันเสาร์นะคะ ทางทั้ง YouTube และก็ Facebook ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้คริสต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม ลุย